ดีหรือแย่แค่ไหนไปดูเปิดสถิติเอริกเทนฮากกุนซือชาวเนเธอร์แลนด์ยามที่ตัวเขาคุมทีมเผชิญหน้ากับสโมสรจากลาลีกาสเปนหลังเตรียมกุมบังเหียนเจอบาร์เซโลนา ดีหรือแย่แค่ไหนไปดูเปิดสถิติเอริกเทนฮากกุนซือชาวเนเธอร์แลนด์ยามที่ตัวเขาคุมทีมเผชิญหน้ากับสโมสรจากลาลีกาสเปนหลังเตรียมกุมบังเหียนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกบุกไปเยือนเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่ลาลีกาสเปน ในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม รอบเพลย์ออฟคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ศูนย์นาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย ทั้งนี้เอริกเทนฮากก็เคยคุมทีมเจอกับสโมสรจากลาลีกาสเปนมาแล้ว แปด นัดแบ่งออกเป็นชนะ สี่ นัดและแพ้ สี่ นัด โดยตัวเขานำทีมชนะเรอัลมาดริด สี่ต่อหนึ่ง ชนะบาเลนเซีย ศูนย์ต่อสาม ชนะเกตาเฟ สองต่อหนึ่ง และชนะเรอัลโซเซียดาด หนึ่งต่อศูนย์ ขณะที่ทีมที่ตัวเขาคุมทีมแพ้ สี่ นัดแพ้เรอัลมาดริด หนึ่งต่อสอง แพ้บาเลนเซีย ศูนย์ต่อหนึ่ง แพ้เกตาเฟ ศูนย์ต่อสอง และแพ้เรอัลโซเซียดาด ศูนย์ต่อหนึ่ง สำหรับเอริกเทนฮากก็ยังคงนำทีมอยู่ในเส้นทางสี่รายการหลักอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยูฟ่ายูโรปาลีก เอฟ เอ คัพ และลีกคัพที่รายนี้เข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศแล้ว โดยจะพบกับสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย